พี่น้อง พ้อกันแล้วกับสาวเมืองขอน ดอกคูณเสียงแคน ดินแดนผู้สาวมักม่วน ย่างมา มาส่งอันของไปรษณีย์ มาพ้อผักบุ้งป่าแหมพี่น้อง เบิ่งแหน่ มาพ้อผักบุ้งป่า ป่า เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่ แต่สะออนแท้ คนสิเก็บเอาป่าจ้ะ ฝรั่งเหลียวเบิ่งข่อย ฝรั่งก็เหลียวเบิ่งข่อยพี่น้อง เก็บเอาก่อนพี่น้อง เบิ่งแหน่ ป่างามๆ พี่น้อง เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่จ้า ผักบุ้งป่าพี่น้อง ฟังเบิ่งเสียงหัก โป๊ะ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  อึบ